สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้กินข้าวกับยายทิวนิวเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นหมู ยายก็จะส่งกาแฟกับ ยายมาเฮ็ดกับข้าวเวฟก่อนเนาะจ้ะเวฟก่อนเดี๋ยวได้กินข้าว ไว้ทั้งโต๊ะ จัดเตรียมของเนาะจ้ะสวัสดีค่ะนักเก็ตเดี๋ยวยาย เอาของออกจากไมโครเวฟก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะเวฟเสร็จแล้วอันนี้ก็จะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้กินข้าวกับยายทิวนิวเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นหมูเวฟเอา จะมีไส้กรอกหมูย่อนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดหมูเนาะเล็กน้อยกินของทะเลบ่ได้ก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้การสนับสนุน รับชม เบิ่งคลิปคอมเมนต์ติดตามกดแชร์ให้คุณยายทิวนิวเนาะ ยายเสียบน้ำก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเสียบน้ำก่อน นี่เนาะส่ง3แก้ว ส่งกาแฟโอวัลติน3แก้วเนาะจ๊ะเพื่อนๆคุณยายก็จะเฮ็ดเป็น จัดเตรียมอาหารเช้าก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เสร็จไปทีละอย่างเนาะจ้ะเพื่อนๆ <coughs> เสร็จทีละอย่าง นี่จ้ะขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้การสนับสนุน รับชม เบิ่งคลิปคอมเมนต์ติดตามกดแชร์ให้คุณยายทิวนิวน้อยขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้การสนับสนุน รับชม เบิ่งคลิปคอมเมนต์ติดตามกดแชร์ให้คุณยายทิวนิวน้อย ยายมาเฮ็ดกับข้าวเวฟก่อนนะจ๊ะเวฟก่อนเดี๋ยวได้กินข้าว3แก้ว ส่งกาแฟโอวัลติน3แก้วเนาะจ๊ะเพื่อนๆคุณยายก็จะเฮ็ดเป็นเนาะเสร็จแล้วยายก็ทยอย เดี๋ยวยายก็จะมาเสียบกระติกเนาะจ๊ะส่ง น้ำก่อน ยายก็จะส่งกาแฟ กับเตรียมกับข้าวเช้าอาหารเช้าก่อน ทำอาหารเช้า กินข้าวผัดหมู อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก หมูยอจ้ะเพื่อนๆ ยายทิวนิวกะยอแล้วกะไส้กรอก ยายมาเที่ยวยายก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะ ยายก็จะใช้วิธีเวฟเอาเนาะจ้ะ ใส่ไมโครจ้ะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ คุณยาย คลิปคุณยายก็บ่มาถึงทุกวันนี้เนาะจ้ะ 60,000 นาทีก็จะบ่สามารถผ่านไปได้ ขอบคุณค่ะ นักเก็ต เดี๋ยวยายเอาของออกจากไมโครเวฟก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ เวฟเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเนาะ เสร็จแล้วยายก็ทยอย เดี๋ยวยายก็จะมาเสียบกระติกนะจ๊ะ ส่งน้ำก่อนจ้ะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ คุณยาย คลิปคุณยายก็บ่มาถึงทุกวันนี้เนาะจ้ะ 60,000 นาทีก็จะบ่สามารถผ่านไปได้ ขอบคุณค่ะ ให้ได้จัก 5 นาทีก่อน <laughs> นักเก็ต เดี๋ยวยายเอาของออกจากไมโครเวฟก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ เวฟเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวผัดหมู อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก หมูยอจ้ะเพื่อนๆ ยายทิวนิวกะ ยายก็จะส่งกาแฟกับเตรียมกับข้าว คุณยายก็จะใช้วิธีเวฟเอา <coughs> อันนี้ก็จะเป็นนักเก็ตกับข้าวอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวยายก็จะเอาขึ้นนะ นักเก็ต เดี๋ยวยายเอาของออกจากไมโครเวฟก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ เวฟเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเวฟเอา จะมีไส้กรอกหมูยอนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัด ข้าวผัดหมูเนาะ เด็กน้อยกินของทะเลบ่ได้ก็จ้ะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ คุณยาย คลิปคุณยายก็บ่มาถึงทุกวันนี้เนาะจ้ะ 60,000 นาทีก็จะบ่สามารถผ่านไปได้ ขอบคุณค่ะ เนาะ เสร็จแล้วยายก็ทยอย เดี๋ยวยายก็จะมาเสียบกระติกนะจ๊ะ ส่งน้ำก่อน สวัสดีค่ะ คุณยาย กินข้าว กินข้าวกันเนาะจ้ะ กินข้าวเสร็จเล็กน้อยก็เดี๋ยวก็จะลงสระเนาะจ้ะเพื่อนๆ เล่นน้ำ เสร็จไปทีละอย่างเนาะจ้ะเพื่อนๆ <coughs> เสร็จทีละอย่าง นี่จ้ะ เตรียมกับข้าวเช้า อาหารเช้าก่อน เตรียมอาหารเช้า จัดเตรียมของเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายก็จะฝากเบิ่งคลิปให้ยายแหน่เด้อจ้ะเพื่อนๆ ฝากเบิ่งคลิปให้ยาย ยายก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามาให้การสนับสนุน รับชม เบิ่งคลิป คอมเมนต์ ติดตาม กดแชร์ให้คุณยายทิวนิวเนาะ อันนี้ก็เวฟเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เวฟเสร็จแล้ว สามแก้ว ชงกาแฟโอวัลตินสามแก้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ คุณยายก็จะเฮ็ดเป็นไว้บนโต๊ะ อันนี้ก็เวฟเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เวฟเสร็จแล้ว เวฟเอา จะมีไส้กรอกหมูยอนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัด ข้าวผัดหมูเนาะ เด็กน้อยกินของทะเลบ่ได้ก็เตรียมกับข้าวก่อนเนาะจ๊ะ จัดเตรียมของเนาะจ๊ะ สวัสดีค่ะ นักเก็ต เดี๋ยวยายเอาของออกจากไมโครเวฟก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ เวฟเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะจัดเตรียมอาหารเช้าก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เวฟเอา จะมีไส้กรอกหมูยอนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัด ข้าวผัดหมูเนาะ เด็กน้อยกินของทะเลบ่ได้ก็ สวัสดีค่ะ คุณยาย ยายเสียบน้ำก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เสียบน้ำก่อน นี่เนาะ ส่งเป็นคลิป เป็นคลิปวิดีโอยาวเนาะจ๊ะ เพราะว่ายายบ่ได้เฮ็ดกับข้าวยายก็จะได้มีคลิปส่งพี่ AI เพิ่น <laughs> ให้ได้จัก 5 นาทีก่อน <laughs> นักเก็ต เดี๋ยวยายเอาของออกจากไมโครเวฟก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ เวฟเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเตรียมกับข้าวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย ยายมาเฮ็ดกับข้าวเวฟก่อนเนาะจ้ะเวฟก่อนเดี๋ยวได้กินข้าว ให้ได้แค่5 นาทีก่อน <laughs> เตรียมกับข้าว คุณยายก็จะใส่วิธีเวฟเอา <coughs> อันนี้ก็จะ